สวัสดีค่ะ เพื่อนๆและแฟนเพจ YouTube นะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม และช่อง Channel นะคะรถสวยมือสองนะคะ ฟรีดาวน์ by เจี๊ยบนะคะ วันนี้นะคะเจี๊ยบอยู่ที่โชว์รูมตี๋รถสวยสาขารังสิตคลองสองจังหวัดปทุมธานีค่ะ วันนี้เจี๊ยบจะมาแนะนำนะคะ เป็นรถนะคะที่อยู่ด้านหลังเจี๊ยบนะคะ Toyota Forturner นะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่อง สามพัน นะคะ ขับ สี่ ค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดนะคะ เราจะมาแนะนำให้นะคะว่ามีอะไรบ้าง ในส่วนของการรับประกันนะคะของโชว์รูมตี๋รถสวยนะคะ การรับประกันที่สุดคุ้มนะคะคือ หนึ่งนะคะ ถ้าลูกค้านะคะรับรถคันนี้ไปแล้วนะคะ ตรวจเจอว่ารถนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อไม่ไม่แท้นะคะ เรายินดีรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ นอกจากนี้นะคะยังรับประกันเครื่องยนต์ช่วงล่างนะคะ ระบบแอร์เกียร์เฟืองท้ายนะคะ ฟรีทั้งค่าแรงทั้งค่าอะไหล่ให้คุณลูกค้านะคะ และนอกจากนี้นะคะยังไม่พอนะคะ ยังดูแลนะคะหลังการขาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ฉุกเฉิน หนึ่ง ปีนะคะ เป็นแพ็กเกจเสริมนะคะ ดูแลคุณลูกค้านะคะ ครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศนะคะ สมมุติลูกค้านะคะ เดินทางไปไหน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศนะคะ ไปประสบปัญหาฉุกเฉินนะคะ ยางแตกแบตหมดน้ำมันหมดกุญแจหายนะคะ เรียกได้ว่าเหมือนมีช่างนั่งติดตัวไปเลยอุ่นใจสบายใจด้วยนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดนะคะว่ารถคันนี้นะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเจี๊ยบจะมาแนะนำค่ะ ส่วนรายละเอียดนะคะ เจ้ารุ่น Toyota Forturner รุ่นนี้นะคะ รายละเอียดของเขาด้านหน้านะคะ กระจังหน้านะคะ มาพร้อมนะคะเป็นโครเมียมนะคะ ฝากระโปรงนะคะที่ลงตัวกับช่องตัดลมเลยนะคะ โคมไฟหน้านะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมที่ฉีดล้างไฟหน้าเลย ส่วนกระจกมองข้างนะคะ เป็นไฟเลี้ยวปรับด้วยไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้าง อ่าล้อแม็กนะคะ ลงแต่งขอบ ยี่สิบ ให้เลยค่ะ คุณลูกค้า ส่วนระบบภายในนะคะ พวงมาลัยเป็นระบบ multifunction นะคะ หน้าจอก็จะมีเป็นระบบ Navigator นะคะ ระบบนำทางอัตโนมัตินะคะ หน้าจออยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะคะ ส่วนปุ่มแอร์นะคะ เป็นออโต้นะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ขั้นบันไดนะคะ ตามนี้เลย อ่า ในส่วนของเครื่องเล่นนะคะ เครื่องเล่นเป็น หนึ่ง ดี วี ดี นะคะ เครื่องเล่นเป็น หนึ่ง ดี วี ดี นะคะ ส่วนระบบความปลอดภัยที่สำคัญนะคะ ของคันนี้นะคะ เป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ เป็นระบบป้องกันล้อล็อกขณะเบรกนะคะ โครงสร้างนะคะ กับตัวถังเป็น จี โอ เอ นะคะ ซึ่งประกอบด้วยคานนะคะ รับสามารถนะคะ รับแรงกระแทกได้ดีนะคะ ในประตูทุกด้านเลย และที่สำคัญนะคะ ถุงลมนะคะ ความปลอดภัยนะคะ เป็นถุงลมคู่หน้านะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังของผู้โดยสารนะคะ เรียกว่าความปลอดภัยนะคะ ถุงลมเสริมความปลอดภัยคู่หน้านะคะ สำหรับนะคะใครที่สนใจรุ่นนี้นะคะค่ะสำหรับนะคะใครที่สนใจนะคะ Toyota Fortuner คันนี้รุ่นนี้นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ และพร้อมนะคะการรับประกันที่สุดคุ้มนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถโทรมาสอบถามเจี๊ยบได้นะคะ เบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สี่ สาม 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 ห้า ศูนย์ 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 นะคะสำหรับเรื่องการจองรถนะคะของตี๋รถสวยนะคะ เจี๊ยบฝากย้ำเป็นพิเศษนะคะ ว่าการจองรถจัดไฟแนนซ์ตี๋รถสวยไม่ต้องใช้เงินนะคะ ฉะนั้นขอลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ เตรียมแค่เอกสารมาเท่านั้นนะคะ มาพบกับเจี๊ยบนะคะ ที่โชว์รูมตี๋รถสวยนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆแฟนเพจ YouTube นะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ